ดูเหมือนทุกอย่างอยู่ที่ใจใช่ไหมคะอาจารย์เริ่มต้นที่ใจก่อน
ครับอยู่ที่ใจ ครับ
นะคะคือถ้าจิตใจเข้มแข็งเราก็สามารถที่จะต่อสู้กับอะไรได้หลายๆอย่าง มีคำพูดหนึ่งค่ะอาจารย์บอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนไทยท้อถอยกันเยอะนะคะหลายคนบ่นท้อถอยแล้วก็
ครับ เออเออ
ท้อใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบาง ว่ากันว่าไปถึงการวางเฉยไปซะเลยอย่างนั้น
เออ
อาจารย์จะพูดอะไรกับพวกเขาเหล่านั้นดีคะ
คือวางเฉยเนี่ยอย่านึกว่าไม่ทำอะไรเลยคนที่วางเฉยเนี่ยพลังข้างในเนี่ยมันมี พลังขับเคลื่อนมนุษย์เราทุกคนมีนะครับข้าง นอกนิ่งเฉยได้บางครั้ง นะครับเนี่ยมันเป็นอาร์ต เป็นศิลปะของการดำเนินชีวิตผมยังบอกเขาบอกว่านี่ไอ้ดนตรีก็ดีถ่ายภาพก็ดี มันเป็นเพียง ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแต่ว่า ไอ้ที่นอนอยู่ในนี้ เท่าเทียมกันหมดคือใจเราเอง
ค่ะ
นะครับเนี่ยคือศิลปะในการดำเนินชีวิตบางครั้งเราก็ต้องรู้จัก หนักบ้าง
ค่ะ
บางครั้งก็เบาบ้างไม่เป็นไรนะครับเนี่ยบางครั้งอย่างวันนั้นน่ะมีคนผมแรงออกไปแล้วก็มีคนคุกคักนะเขานึกว่าผมโกรธผมร้องเพลงเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
หัวเราะเลยเดินหนีไปเลย
อ๋อ
เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมบอกบริหารมหาลัยเนี่ยนะบางคนก็ว่าเป็นอธิการบดีทำไมต้องออกไปชนบทต้องออกไปนอนกลางดินกินกลางทรายกับเด็กเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆนะอะไรมันอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเราเนี่ยเป็นมนุษย์แล้วไม่รู้จักปรับตัวได้นะครับเปิดใจให้มันกว้างนะฮะมีจิตที่อิสระแล้วเนี่ยนะครับทำอะไรก็ได้นะครับคนโบราณเขาถึงบอกไงเข้าเมืองตาหลิวบางทีเราก็ต้องหลิวตาตามมันก็แหละนะแต่ใจเราไม่นั่นนะครับใจเรามั่นคงเนี่ยอยู่ตรงนี้
อืม
นะ
อืม
มันมีรอยกลองอยู่อันที่บอกว่า ใครดุใครด่าทนเอาใครชื่นใครชมช่างเขา
ค่ะ
ใจเรามั่นคง เป็นพอ
อืม
เนี่ย
ทุกอย่างมาจากใจนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ผมไม่เคยโกรธใครนะ
เอาว่าจะถามอยู่เหมือนกัน เท่าที่นั่งคุยอาจารย์ดูใจเย็นมากนะคะแล้วก็เมื่อกี้แป๊บนึงก็สงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์เคยทะเลาะกับใครหรือโกรธใครจะไปมีเรื่องมีราวอะไรไหมคะ
ไม่มี
<laughs> ค่ะตั้งแต่หนุ่มยันเด็กแล้วป่ะคะหรือเฉพาะตอนนี้
ครับ ใช่
ตั้งแต่หนุ่มยันเด็กเลย
ครับ
อืม คิดว่าความอดทนหรือความใจเย็นของเรานี่ ส่วนหนึ่งมาจากอะไรอะคะอาจารย์
คือชีวิตที่มันผ่านความลำบากมาก่อนนี่แหละ
ค่ะ
ครับมันไปถึงจุดแล้วนะนั่นแหละมันให้อะไรเราเยอะ
อืม
รู้นะครับคุณค่าของชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการที่ถูกสอนมาด้วยความยากลำบาก
อื
นี่ครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีนะสำหรับ
ครับ
โดยเฉพาะชีวิตวัยปัจจุบันเนี่ยซึ่งไม่ว่าอะไรก็ดูจะเป็นมีทางลัด
ครับ
ทุกคนอยากไปทางลัดโดยที่ไม่ต้องผ่านความลำบาก
ผมว่า พ่อผมเนี่ยท่านมองไกลมาก
ค่ะ
นะครับคือว่าท่านมองกระทั่งว่าผมเดาใจท่านไม่ผิด บอกว่าถ้าเราตายไปแล้วลูกก็จะอยู่ไง เนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้น ระหว่างที่อยู่เนี่ยจะต้อง ทำอะไรที่ทำให้เขารู้จักคุณค่าของชีวิตให้ได้นะครับ
ค่ะ เห็นงานเขียนของอาจารย์อาจารย์ให้ดูก็มีงานเขียน หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคือมีทั้งที่อยู่ในมือดิฉันมีชีวิตกับความรักนะคะมีเป็นเรื่องชีวิตกับงานศิลปะนะคะมีปรัชญาพุทธศาสนาแล้วก็คุณสมบัติของผู้บริหารที่สังคมพึงปรารถนาจากไอร้อนสู่แดนหิมะต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่กลั่นออกมาจากชีวิตจริงของอาจารย์ด้วยนะคะบทบาทของงานเขียนของอาจารย์อย่างล่าสุดที่มีอยู่ในมือคือปรัชญาธรรมแห่งชีวิตนะคะโดยอาจารย์ระพีสาคริกเล่มนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ก็ มันก็คือมันอยู่ที่ว่า คนเรานะครับถ้าหากว่าชีวิตเนี่ยผ่านของจริงมาแล้วเนี่ยนะครับมันคิดอะไรได้นะแล้วอาจจะคิดไม่เหมือนใครแล้วไม่จำเป็นจะต้องคิดเหมือนใครด้วยเคยมีนะครับมี โทรทัศน์มาสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ขอคุยต่อบอกได้นะครับบอกแหมหนูอยากให้คนอื่นเก่งเหมือนท่านอาจารย์ผมก็บอกหนู มองให้ดีนะผมไม่ได้เก่งนะแต่ว่าผมเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของความหลากหลายเท่านั้นแหละ นะแต่มันเหมือนกันมันไม่ได้หรอก นะ
ค่ะ ในหนังสือเล่มปรัชญาธรรมแห่งชีวิตเนี่ยนะคะก็จริงๆต้องบอกว่ามีหลายบทหลายตอนนะซึ่งมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านได้นะคะยังมีตอนนึงบอกว่าคนเห็นแก่ตัวมักกลัวความตายนะคะอาจารย์ขยายความให้ฟังสักนิดดีไหมคะ
ครับ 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 ใช่ ใช่ นะครับ
ค่ะ
คือคนเห็นแก่ตัวเนี่ยมันทำความชั่วเอาไว้
ค่ะ
เมื่อทำความชั่วเอาไว้เนี่ยนะครับโดยอัตโนมัตินะครับกลัวความชั่วของตัวเอง นี่แหละ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าวันนั้นคุยกับสมเด็จพระเทพท่านก็คุยเรื่องนี้ด้วย นะถามท่านบอกว่าผีมีจริงไหม
ค่ะ
ท่านบอกนั่นสิอยู่วังสระปทุมเขาว่าผีดุวังเก่าแก่ไม่เห็นถูกผีหลอกอ่ะ ผมก็ทูลท่าน บอกว่าความคิดของข้าพเจ้าในอย่างนี้นะคือว่าคนเราเนี่ยนะ มีจิตวิญญาณแล้วก็มีจินตนาการนะครับที่จะสร้างสรรค์อะไรต่ออะไร ใหม่ๆได้เยอะเยอะแต่ถ้าหากว่าใจเราสะอาดบริสุทธิ์จินตนาการมันก็นำไปสู่ประโยชน์สุขได้แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับใจสกปรกจินตนาการมันเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวงและนั่นแหละคือผี ผีก็คือความสกปรกในตัวเองนั่นแหละคนกลัวตัวเองนั่นแหละคือกลัวผี เนี่ย
อืม ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์ อันนี้น่าสนใจมากนะ อาจารย์เขียนเอาไว้ในหน้า 157 เนี่ยนะคะ บอกว่าเธอที่รักฉันกราบละโปรดอย่าขาดสติจนกระทั่งหลงผิดไปเลย เมื่อปีพุทธศักราช 2475 เธอก็ทำผิดมาครั้งหนึ่งแล้ว เพราะเธอเข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออิสรภาพที่มันอยู่ภายนอก หากนั่นเป็นเพียงผลจากการถูกอิทธิพลทางวัตถุเข้าครอบงำทำลายความดีงามในใจเธอเอง คือความเท่าเทียมกันเนี่ยควรจะมีอยู่ในจิตใต้สำนึกหาใช่เรียกร้องจากภายนอกไม่ อันนี้เป็นชื่อบทตอนนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์หมายถึง
ถึงอย่างนี้นะครับ
สังคมปัจจุบันนี้เลยหรือเปล่าคะ
ข้างนอกเลยใช่ด้วยเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเราจะให้เท่ากันมันไม่ได้เกิดมาก็ไม่ได้เกิดวันเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนี่ย
ค่ะ
สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมมันก็คนละแบบมาใช้มันเหมือนกันไม่ได้แต่ว่าจิตใต้สำนึกที่อยู่ข้างในนั่นสิครับที่เราควรจะคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหมนะเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยให้ความสำคัญซึ่งกันและกันนะครับเมื่อเช้านี้ยังคุยกับท่านอาจารย์อยู่เรื่องเด็กกับผู้ใหญ่บอกว่าเหมือนกับต้นไม้นะต้นไม้ใหญ่เนี่ย นะครับมันให้ร่มเงากับต้นไม้เล็กได้อาศัยอยู่ในร่ม
ค่ะ
แต่ว่าต้นไม้เล็กก็เหมือนกันช่วยคลุมดินให้มันชื้นอยู่ถ้าไม่มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่มันก็แห้งตายเนี่ยมันอยู่ด้วยกันแบบนี้ นะฮะ พึ่งพาซึ่งกันและกัน นะฮะ
อาจารย์ครับ จริงๆก็มีหลายบทที่น่าสนใจมาก แต่เปิดไปถึงบทนึงอันนี้ต้องถามนิดนึง ช่วงที่ผ่านเนี่ยเราได้ยินคำนี้เยอะมากนะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะอาจารย์ แต่ว่าเรามักจะได้ยินในเวลาที่จัดงานอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ย เราผู้ที่เป็นสปอนเซอร์บอกก็มักจะพูดกันว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี แต่ผู้ใหญ่ใจดีในแง่มุมของอาจารย์เป็นใครคะ
คืออย่างนี้นะครับถ้าเรามีใจดีเราก็เห็นความดีของคน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคนเราเนี่ยสมมุตินะออกมาเป็นตัวเลขว่า คนคนนี้มีความดีอยู่ 5% มีความชั่วอยู่
ค่ะ
95% แต่ถ้าเราเห็นความดีของเขาเราชมเขานิดเดียวว่าโอ้ดีๆนะเนี่ยเขามีกำลังใจครับเขาเปลี่ยนได้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขไม่สำคัญนะมีมากมีน้อยในหลวงท่านก็รับสั่งบอกว่าเอาน้ำดีไล่น้ำเสียสิเนี่ยมันหมายถึงอันนี้นะครับน้ำดีคือใจเราเองนี่แหละนะครับ แล้วก็ใครเขาทำดีชมเขาสักหน่อยนะครับนิดหน่อยเท่านั้นหรือว่าอะไรเติมเข้าไปนิดนึงนะครับมันก็จะดีนะครับผมอยู่เกษตรเนี่ยแม้แต่ยามนักการพวกผ่านโรงคนได้ญาติเนี่ยนะครับรักทั้งนั้นเลยเพราะผมไม่ได้อยู่เฉย นะครับผมมีรถแต่รถประจำตำแหน่งก็มีผมไม่ให้คนขับเข้าข้างในแล้วผมนึกถึงเขาถึงเราสมัยเราเป็นเด็กอยู่เนี่ยเห็นผู้ใหญ่มาเนี่ยโอ้มีคนขับรถมาอย่างนี้เราไม่กล้า
ค่ะ
นะแต่ผู้ใหญ่เนี่ยขับรถเองเจอเด็กหยุดรับบางทีก็หยุดทักคนดาย่าบ้างว่าเป็นไงเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย ทักเขาเรื่อยไปแค่นี้มันก็ผมว่ามันช่วยเยอะนะครับเติมเข้าไปนิดทีละหน่อยเนี่ย นะ
คือเป็นความงดงามของชีวิตน่ะใช่ไหมคะอาจารย์กับการที่เราดีต่อกันนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ นะ
เพราะว่า เราก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งอะไรมากมายเหลือเกินที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะถ้าเพียงแค่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจถามไถ่กันบ้างก็ทำให้
ครับ อ่า
ชีวิตดูน่าอยู่สังคมดูน่าอยู่ขึ้นดูชีวิตมีความสุขขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่
ค่ะ
แล้วก็สุขเขาก็สุข
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็ให้กันว่าอย่างนั้น
อ่า
อืมค่ะอาจารย์คะในปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากงานด้านการเขียนแล้วในด้านศิลปะเนี่ยอาจารย์ยังคง หมายถึงศิลปะทางด้านดนตรีศิลปะทางด้านวาดรูปอะไรต่างๆอาจารย์ก็ยังคงทำสิ่งเหล่านี้อยู่
อ่า ครับ
นะคะ
แล้วก็ นี่อย่างวันนั้นนะที่พิพิธภัณฑ์เกษตร เกษตรกรมาขายของเยอะเลยครับ
ค่ะ
ผมคุยได้ทุกร้านเลย
ค่ะ
ถามมาจากไหนจังหวัดไหนคุยได้ ไปอีกอ้าวนี่มาจากจังหวัดคุยได้อีกเนี่ย
อืม
มีความรู้รอบตัวเยอะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผมก็รู้ว่าถ้าผมพูดอะไรเนี่ยมันตรงกับที่เขาประสบอยู่เขาดีใจ
อืม
นะเขาภูมิใจเนี่ยใช่ไหมกรด
เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะคือคุณพ่อบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนถึงกันนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่สิ่งที่เห็นอยู่ภายนอกแต่คือใจที่ไปถึงใจครับคุณพ่อไม่ได้สอนให้ผมฟังสิ่งที่ได้ยินแต่คุณพ่อบอกว่าให้ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดด้วย
อืม
แววตาคุณพ่อพูดเสมอว่าบอกถึงว่าข้างในเขาเป็นยังไง
อืม
ฉะนั้นเวลาจะเห็นคุณพ่อเวลาพูดกับคนทั่วๆไปเนี่ยคือทุกคนที่มาคุยเสร็จนะแล้วมีโอกาสได้คุยกันทีหลังนะบอกคุณพ่อมีความเป็นมิตรสูงมาก
ค่ะ
มีความอ่อนโยนไม่แข็งเข้าไปหาอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือท่าทีผมเคยเรียนถามคุณพ่อนะว่าคนอื่นปฏิบัติต่อเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรคุณพ่อบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่นเริ่มมันเกิดขึ้นจากเราถ้าเราให้ความเป็นมิตรเขาก็ให้ความเป็นมิตร
อืม
ฉะนั้นจึงผมเลยไม่แปลกใจฮะที่เวลาติดตามคุณพ่อไปที่ไหนจะเห็นคุณพ่อเข้ากับคนได้ทุกกลุ่มทุกระดับ
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไหนลำบากคุณพ่อไปหาก่อน
อืม
เคยมีรัฐมนตรีอยู่กับชาวบ้านอยู่ท้ายแถวพ่อเดินมาหาชาวบ้านก่อน
อืม
เป็นอย่างนี้จริงๆครับเป็นบุคลิกอย่างนี้จริงๆ
นอกจากคุณกรดคุณฟ้าแล้วมีทีมงานท่านอื่นได้ช่วยงานอาจารย์อยู่ด้วยไหมคะ
มีครับ คนสำคัญก็จะมีพี่ศักดิ์ครับผมจะเรียกท่านพี่ศักดิ์คือคุณศักดิ์ชัยกายครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็คือตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ชื่อคุณอภิชาตินะฮะหรือพี่จุนนะครับแล้วก็จะมีพี่จงวัฒนาพุ่มหิรันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พี่กัลยาณีแล้วก็คนอื่นๆที่เราก็อยู่ในกลุ่มแต่คนที่มีบทบาทสำคัญก็คือจะอยู่ในกลุ่มเนี่ยฮะ
อืม
เราดูแลกันหลายเรื่องฮะตั้งแต่เรื่องการเดินทางเรื่องสุขภาพเวลาไปพบแพทย์เรื่องอื่นๆที่เป็นชีวิตประจำวันด้วย คืออย่างที่บอกฮะคือ เรื่องหนึ่งที่พวกเราไม่ค่อยกลุ้มใจเลยก็คือเวลาจะทำงานถ้าเกิดให้มีงานทำเนี่ยมันก็จะเป็นไปปกติแต่เมื่อไหร่ถ้าว่างเกิน1วันเนี่ยคือเราจะต้องมีงานนะฮะคือช่วงที่จากนี้ไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ
อืม
ต้องทำให้มันเต็มที่และให้ดีที่สุดพื้นที่สำหรับความผิดพลาดนี่แทบจะไม่มีเลยครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่จะต้องได้เรียนรู้จากท่านเนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะซ้ำครั้งที่สองอีกครับ ฉะนั้นบางครั้งเวลาเราคุยกับท่านเนี่ยบางคำถามเนี่ยที่เรานึกไม่ถึงเนี่ยก็จะสะกิดเอาองค์ความรู้ของท่านออกมาฉะนั้นเรียกได้ว่าทุกวินาทีเนี่ยเวลาทำงานต้องนับเป็นนาทีเลยครับ
อืม ค่ะ
เวลาพิมพ์อยู่เวลาท่านเดินไปที่ไหนหรือท่านจะไปปาฐกถาที่ไหนเนี่ยท่านจะเก็บตกนะฮะแล้วก็หยิบยกเรื่องนั้นมาพูดท่านจะไม่ได้พูดเรื่องที่ไกลตัว